ขูดบักพร้าวพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็กระต่ายขูดบักพร้าว การขูดบักพร้าวนี่นะ <coughs> คันกดบ่ถูกต้อง หมายถึงว่า <coughs> เฮ็ดหน่วยบักพร้าวบ่ถูกต้องนี่เปิ้นใส่มือนี่คมแท้เด้ บาดมือนี่บ่แม่นบาดคือมีดเด้พี่น้อง บาด โอ้ย หัวบักพร้าว บาดเจ็บผู้ในบาดมือ นั่งบ่เที่ยงก็หงายพระคว่าเด้ ภาษาอีสานว่าละคำหงายหงายพระคว่าก็คือหงายหมาเจอเบิบล่ะพี่น้องหงายไม่เป็นท่านั่นล่ะ หงายหมาหงายสุนัข <laughs> เห็นอยู่บ่หมานอนหงาย เป็นสัตว์ละผู้ใดว่าหมานอนหงายนอนหงายขามันกะสงะบัดเฮาหงายเจอเบิบนี่จะขาแข้งก็จักสิไปทางไหนแน่นะ กะสิขูดบักพร้าว
ปางงาง
หงายปังงางหงายเจอเบิบหงายหมา หงายปีนท้อง จับให้มันดีๆกดลงกดลงนะ ขูดบักพร้าวนี่ขูดได้ สองหน่วยล่ะพี่น้อง สิคั่นน้ำบักพร้าวเฮ็ด กล้วยบดซี่ นี่ล่ะท่าขูดบักพร้าวสาวตุ้ม อันนี้ธรรมดาสามัญเด้อพี่น้องขูดบักพร้าวไปยังคือเหยียดขานี่ขานี่มันมีเหล็กมันก่อแล้วมันมีปัญหา บาดนี้สิเปลี่ยนท่าใหม่ได้อพี่น้อง ท่าขูดบักพร้าวต่อไปเป็นท่าสงะ <laughs> อันนี้คือท่าสงะนะคะ
เขาเบิ่งเขาตอบคอมเมนต์ว่ามาแต่ไหน
อันนี้คือท่าสงะพี่น้อง ขูดบักพร้าวท่าสงะ <laughs> อันนั่งน้อยกับสิโพออกมานิดหน่อยอยู่กับบ่จักล่ะ ผมเธออิหยังกะว่าไปเนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ลงในนี่ดอก ใส่ส่งลิงอยู่ ภาษาอีสานวันละคำคำที่สองของคลิปนี้ ส่งลิง ส่งลิงก็คือส่งในล่ะพี่น้องชุดชั้นในกางเกงในนี่ล่ะ แต่สมัยพ่อสมัยแม่เฮาเพิ่นเอิ้นส่งลิง ส่งขากบเพิ่นกะว่า เพราะว่ามันอยู่เทิงๆจังสินะมัน ก็ใส่ส่งลิงก็ขูดบักพร้าว ก็นั่งสงะท่านี่คือท่า ขายสาวตุ่ม <laughs> เพราะว่ามันสะดวกสบายกว่ากัน โอ้ย เป็นตาได้ผัวอีกอยู่บ่พี่น้องขูดบักพร้าวนี่ เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิมักอยู่ตัวเนาะ บ่มีเด้อซุมื้อขูดบักพร้าวเขาเจ้ามีตั้งแต่ ไปซื้อบักพร้าวกระป๋องเด้อบ่ซั่นก็ไปขูดเครื่องจืดจืดพุ่น อันนี้เฮ็ดเองทุกอย่าง ขูดเอาเบิดน้ำหิมน้ำห้อยสิพี่น้องบ่ให้เหลือเลยเด้ อันความมันมันก็อยู่น้ำกะลาบักพร้าวหั่นล่ะพี่น้องน้ำกระโปงบักพร้าว <coughs> สมัยเป็นเด็กน้อยก็ ไปจ่ออันนี้ออก เอาเสียกกล้วยมาผูกก็เป็นเกิบกิ่งกบ ก็ย่างน้ำ หมู่บ้านกบกบกบโอ้ยนี่คือของเล่นสาวตุ่มสมัยตะกี้ หลายอย่างหลายแนว กระโปงอะ เอาไปเล่นขายของ เล่นแค่น้อยเพื่อนเล่นอยู่ตารางเล่า ไปครับไปเล่นแค่น้อยกันมาสิ ม่วนคือหยัง ก็เลยกลับมาย้อนอดีตชีวิตสาวบ้านนา โอ้ยม่วนค่ะขูดข้าวพี่น้องออกกำลังกายแขน ถ้ามามักยากแท้ผัดสิว่า หอยมักยากก็สร้างข่อยเป็นหยังสาวตุ้มกับ ก็ยังกลับมาใช้ชีวิต แบบนี้เนาะ ก็เบิ่งว่าบันได ขูดว่าท่านเบิดสาวตุ้มก็และเล่มเอาให้มันเบิดมันเกลี้ยงล่ะพี่น้อง โอ้ยหอมต้มผักกระแยงต้มปลาพี่น้อง
มันจะเงี้ยบักเขือ
<coughs> ต้มปลาคอใหญ่ ว่านี่ได้ไปซื้อปลาคออยู่ตลาดเลืออำนาจ เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งการซื้อการเลือกปลาคอใหญ่ของสาวตุ้มเนาะ สำหรับ <coughs> บอกว่า ปลาคอกำล่ามันเป็นลักษณะแบบใดนะบางคนบ่ฮู้เด้กำล่าเป็นได เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะพี่น้องมันสิบ่ทันเพน เหลืออีกตั้งสองหน่วยผลโอ้ยหน่วยนี่พ่วมสิมีจาวพี่น้องตะเปาะอยู่จาว เหลืออยู่สองหน่วยพี่น้องสาวตุ่มสิฟ้าวขูดเพราะว่ามันสิบ่ทัน เปลี่ยนท่ามาอีกแล้วอุ้ยหงายหมาผักกะว่าปังงาน
ย่างไปเอาอันขวดบักนาวมาใส่ต้มให้ไปก่อนนะที่
จังสีบ่สะดวกพี่น้องลักษณะขั้นเข่าต้องเหยียดขา เหยียดขานั่งสงะแล้ว